พบกันใน Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น part ที่เจ็ดของเราแล้ววันนี้เราผมจะพาท่านผู้ชมไปทำฟาร์มอ้อยกันนะครับ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วนอนก่อนเนาะ อ่าแล้ว ทำไมมันแย่งที่นอนแล้วล่ะ นอนก่อนนะครับ อรุณสวัสดิ์เมื่อคืนได้นอนหรือเปล่าลุงอ่าลุงบอกว่าไม่ได้นอนเลยโดนแย่งที่นอนนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะครับ เบื่อและการเก็บอ้อยแบบเดิมนะครับ การกับว่าต้องเดินมานั่งจิ้ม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 แต่วันนี้เรามีเป็นระบบ auto นะครับ เราทำตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องเคลียร์หน้าดินก่อน ตรงนี้มันใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ เราจะแบบว่าไม่ใช้แบบระบบเดิมแล้ว เราจะเป็นระบบแบบแบบนี้เลย ระบบแบบสับ ก็นั่นแหละเตรียมพื้นที่ไว้ก่อน อยากได้เยอะก็ประมาณนี้เลย ก็ เลยทำเป็นพื้นที่แค่สองช่องพอนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองลอง test ดูก่อนนะครับว่ามันใช้พื้นที่ เท่าไหร่นะ เราจะวางกล่องก่อน กล่องเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือจุดสุดท้ายที่เราจะมารับของ ต่อไปเป็นอันนี้ครับ เป็นระบบส่งของนะครับ ส่งของก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือชั้นแรกของเรานะครับ ต่อมาจะเป็นชั้นรางรถไฟ อ่า มาดูกันว่ารางรถไฟเราจะใช้แบบนี้นะครับ ทำอันนี้ แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ ก็ทอง ทองเราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็นี่แหละใช้ตามที่มีนะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ อ่ากดชิปก่อนวางเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชั้นต่อไป งั้นผมต้องทำลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเพราะว่ามันจะมันจะไม่เสมอกันหน้าเดียวกัน อ่า โอเคครับ ชั้นที่เราจะต้องใช้งานก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ เป็นชั้นของเครื่องจักรของเรานะครับ แล้วก็จะมีชั้นที่ทำเป็นฟาร์มก็คือชั้นนี้ที่จะเป็นชั้นฟาร์มของเรานะครับ อ่า นี่เราก็ทำเอ้ย เหล็กผมจะพอไหมเนี่ย แต่ผมเผาเหล็กไว้อยู่นะครับสิบเอ็ดอัน เรามีกล่องแปดใบ แล้วก็เนี่ยได้แปดอัน เดี๋ยวต้องทำกล่องเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำรางทำรถไฟแบบมีตัวส่ง นี่ อ่า เรียบร้อย รถไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วย อ่า นี่ ยาวไปเลย เราอยากได้เยอะๆ เราก็ทำเยอะๆนะครับเหล็กหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ผมต้องเก็บเหล็กเอาไว้ทำ ไอตัวเครื่องสูบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอาเหล็กที่บ้านก่อน ถ้าเหล็กไม่พอเราก็ต้องเอานายคนนี้นะครับ นะ เราต้องใช้นายคนนี้ในการ ทำนะครับ ผมก็ต้องตีเขาตรงเนี้ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำโรงงานเหล็กนรกโรงงานนรกเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า นี่เหล็กเพียบเลย ผมเผาไว้อยู่ เหล็กหมดยัง เหล็กเรามีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าท่อส่งเราเนี่ยมันมีกี่ท่อ แล้วเราก็สามารถ เราจะวางถึงแค่ตรงนี้พอเนาะ เอาแค่เนี้ย อ่า หนึ่ง สอง สาม สาม สามท่อ โอเค แล้วก็เอาไม้มาใช้ทำไอ้นี่ ทำเชส หนึ่ง สอง สาม อ่า สามอันพอ ได้สามอันแล้ว เราก็วางต่อกันเลย ปึ๊บปึ๊บต่อไปวางรางรถไฟนะครับอืม เราสามารถวางอย่างนี้ได้เลยเนี่ย ปึ๊บเราต้องวางรถรางรถไฟแบบนี้นะครับ เป็น เฉียงแบบนี้ แล้วก็ทุบ ผมดูแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ผมว่าถ้าผมอะถ้าผมวาง อันนี้ วางอันนี้อ่าอันนี้ดีกว่าเนี่ยเนาะนี้ดีกว่า ไฟอันนี้ออกนี่ตัวนี้ก็จะไปขึ้นแบบนี้แหละ นี่นะครับรถไฟก็จะวิ่ง วิ่งมาอย่างนี้นะครับ วิ่งไหลกลับไปกลับมา เฮ้ยเกือบพอแล้วอ่ะอีกสักราง อีกสักเซตหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บอ่าต่อไปขุดนี้ออกก่อน เราจะทำเป็นรางรางขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่าแล้วก็คนนี้ออกโอเคเรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ผมต้องเว้นเอาไว้นะครับไม่งั้นรถไฟมันจะไม่ขึ้นให้นี่ครับ ตัวเนี้ยผมต้องเว้นเอาไว้นะครับ งั้นผมก็ต้องทำ ทำรางรถไฟเพิ่มไม่ใช่รางรถไฟเพิ่มดิเพิ่มพื้นที่รางรถไฟอีกนะครับตรงนี้เพิ่มมาอีก ช่องหนึ่ง ก็ขึ้นมาอย่างนี้ อ่าก็ทุบ รอยครับรถไฟก็จะวิ่งไม่ชนไม่ไม่ติดขอบนะครับถ้าผมวางเนี้ย รถไฟมันจะลงไม่ได้นะครับก็ มีลองเทสรางรถไฟดูนะครับอ่าเราต้องทำนี้ก่อนทำตัวสับไฟก่อนนะครับนี่ทำตัวสับไฟ ปึ๊บอ่าวิ่งถึงไหมวิ่งครบไหม ไม่ครบนะครับไม่ครบผมก็ต้องทำตัวสับไฟเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่าเนี่ยตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเค นี่ครับรถไฟวิ่งกลับแล้ว อ้าวอ๋อผมลืมปิดตรงนี้โอ้โห ต้องปิดด้วยนะครับถ้าไม่ปิดเดี๋ยวรถไฟมันไม่วิ่ง นี่เรียบร้อยละ ผมปิดยังโอเคปิดแล้วนะครับอ่าลองเทสรถไฟ นี้ปิดไม่ได้อ่านี้ หรือจะเป็นจุดที่เราวางอ้อยนะครับ อ่าผมลองโยนทิ้งไว้อ่าทิ้งไว้ตรงนี้ดูดเห็นไหมดูดดูดด้วย ขึ้นมาแบบนี้ ดูดไหม ดูดหมดเลยเห็นปะโอเคครับเดี๋ยวเราจะวางน้ำกันแล้วนะครับน้ำจะอยู่ตรงด้านในดีนะครับเอาถังน้ำผมหายไปไหนแล้วล่ะ น่าจะอยู่ในบ้านนะครับไปเอาถังน้ำก่อน แหมเดินออกมาลืมเอาถังน้ำได้ไงเนี่ย ถังน้ำอยู่ไหนวะ ฮัลโหลถังน้ำหาย นี่ไงเจอแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะใช้ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ใส่น้ำ โอเคตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะตัวนี้เราจะทำจุดที่วางน้ำ โอเคใส่น้ำลงไปครับเติมน้ำเดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อน น้ำเรามีน้อย นี่ วางน้ำให้หมดทั่วๆ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็วางต้นอ้อยนะครับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงรางน้ำเราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดรางน้ำกันนะครับ รางน้ำปิดไปเลย ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้งาน ส่วนตรงนี้ผมจะเอาไม้ปิดแล้วกันนะครับ ปิด ปิด ปิดให้หมด อ่า ต่อไปก็เป็นเอากระจกครับ เดี๋ยวผมปิดครึ่งหนึ่งก่อน ตอนนี้ถ้ารำคาญวงจรเดี๋ยวจะปิดวงจรก่อนนะครับ ปิดไปก่อนเลย โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ แต่ตัวนี้เราจะทำเป็น ลูกสูบนะครับ เป็นตัวลูกสูบ วิธีการคราฟลูกสูบก็ถ้าไม่รู้ว่าคราฟยังไง ให้ไปในหนังสือเลยครับ แล้วก็เริ่มหมด redstone อ่า ก็อันนี้นะครับ ผมดูก่อนว่าผมทำต้นอ้อยไว้กี่ต้น อ่ะวางนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด ต้นนะครับ ตอนนี้ผมทำไปหนึ่งอันแล้ว ก็ทำเป็นสิบเอ็ดอัน โอเคครับ ได้มาสิบอันแล้วนะครับ ก็วางอย่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ด ต้น แล้วก็ทำ ตัวจับสัญญาณนะครับ เป็นตัวนี้ นี่ตัวสังเกตการ ก็ทำทั้งหมด สิบเอ็ด อันนะครับ โอเคครับ ได้มา สิบเอ็ด เครื่องแล้วนะครับ วิธีการวางก็คือวางอย่างนี้ ด้านลูกตามันอะ เนี่ย ต้องวางอย่างนี้ ต้องมองอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับ เราต้องให้หน้าของน้องนะครับ หันหน้าเข้าหาอ้อย ปึ้งปึ้ง แล้วก็ใช้ redstone ปึ๊บ วางนี้ เรียบร้อยครับ เรามาดู เรามาลอง test ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม ปึ๊บ อ่า สมมติว่าอ้อยโตแล้ว นี่ใช้ได้ทุกต้นนะครับ เดี๋ยวลอง test ดู อ่า สมมติว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ สมมติว่าต้นนี้โตขึ้นมาที่ต้นที่สามแล้ว เห็นไหม เก็บหมดเลย ถ้ามันกระเด้งออกมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้ ปิดไปเลย สองชั้นไปเลยนะครับ กระจกพอแบบไม่รู้ ผมว่าน่าจะพอนะ อ่า พอด้วยนะครับ พอใช้อยู่ พอใช้อยู่ โอเค ตอนนี้รางเรามีไฟส่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตัวนี้ครับ ใช้ไปเลย นะ ก็จะวิ่งไป ไป นี่ทำงานแล้ว แล้วก็วิ่งกลับนะครับ วิ่งวนไปวิ่งกลับ นี่ครับ ของก็ไหลมาเหมือนเดิมนะครับ ได้เวลาปิดเครื่องจักรของเรานะครับ ให้มันอยู่ในดิน ให้มันอยู่แบบว่า อ่า ไม่ ไม่ดูรกตานะครับ ปิดให้หมดไปเลย ตัวนี้ไม่ต้องปิดนะครับ ตัวนี้ผมต้องเอา ไอ้ตัวเนี้ยมาวางอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปเอามาวางก่อน แล้วตัวนี้ก็ อ่า ทำเป็น อุ้ย ผึ้ง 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 อุ้ย ผึ้งมาทำรังตรงบ้านเรานะครับ อ่า น่าจะ น่าจะต้นไม้แถวนี้แหละ ผึ้งน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ใกล้ๆเนี่ย ต้น เนี่ยผึ้งอยู่นี่ไง อ่า เนี่ยกำลัง กำลังหว่านเนี่ย ขี้กำลังขี้มา <laughs> ไม่ใช่ครับ กำลัง ปล่อยละอองเกสรที่ติดกับตูดเขานะครับ เดี๋ยวเราจะทำไอ้ตัวนี้ครับ นี่ เอามาปิดเอามาปิดตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ปิดไปเลยเปิดไว้แต่มันรกเนาะ ยังวิ่งได้นะครับ อ่านี่ก็ปิดไปเลยเสร็จแล้วเราก็มาเก็บงานกันดีกว่า ผมจะใช้กระจกปิดข้างบนนี้นะครับกระจกผมพอป่าวะเนี่ย น่าจะไม่พอน่าจะขาดอีกอันหนึ่ง ขาดกระจกอีกอันเดียวเองอ่ะเดี๋ยวไปเอาที่บ้านก่อนน่าจะมีนะครับ แล้วก็มืดแล้วนอนดีกว่า อ่าลุงก็มานอนที่ผมอีกแล้วนะครับตอนนี้เหล็กเราก็ยังมีใช้เยอะเลยครับเนี่ยนี่ครับ ใช้ พี ไอ ตัวนี้นะครับนี่ที่มีแบบว่าอัพเลเวลแล้วอัพขั้นแล้วนะครับมันก็จะใช้ดีอย่างเงี้ยแหละอ่ะเดี๋ยวเผาทิ้งเอาไว้ลุงขอนอนหน่อย พอเราฟาร์มอ้อยได้เยอะนะครับเราก็เอาไปทำกระดาษแล้วก็ไปขายให้กับชาวบ้านที่รับซื้อกระดาษนะครับแล้วก็ เราก็จะมี emerald เยอะๆเอาไปซื้อหนังสือได้นะครับอ่าเราใช้อันเดียวพอนี้แล้วก็ เราต้องการอะไรอะอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ ใช้เป็นไม้แล้วกันแต่ไม้ไม่พอเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เฮ้ย เฮ้ยน้องน้องบินมาถึงนี่เลยเหรอเฮ้ยน้องผึ้งบินมาถึงนี่เลยครับผมต้องตั้งชื่อให้น้องแล้วแหละเนาะฟักทองโตเต็มเลยไม่ว่างเก็บเฮ้ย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 แมวแมว แมว แมวตายเหรอเฮ้ย กี้แมวร้องครับ เฮ้ย แมวที่ไหนร้องอะ เฮ้ยแมวขาวทุกคน part นี้ผมต้องแบบ ต้องจับแมวขาวให้ได้อะ ไม่ว่าจะเสียปลาไปกี่ตัวก็ตามผมต้องมีแมวเพิ่มมาอีกตัวในคอลเลกชันบ้านเรานะครับน้องเมียวอุ้ยน้องขาวมันนี้ขาวมันนี้ เฮ้ยติดกรงแล้วแหละ จะไปไหนจะไปไหนสาวน้อย สาวน้อยอุ้ยวิ่งไวด้วยสาวน้อย สาวน้อย เฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้วไปข้างนอกแล้ว อุ้ยน้องวิ่งครับผมจะทำไง อุ้ยน้องกินเยอะน้องกินเยอะน้องกินไปสี่ตัวแล้ว น้องกินไปสี่ตัวแล้วคือถ้ามันวิ่งอ่ะน้องมันวิ่งมันนี่ไงห้าตัวถ้าวิ่งคือโอกาสที่แบบจะใช้แมวแมวจะใช้แมวจะกินปลาเยอะมากนะครับตอนนี้น้อง ยังไม่ตั้งชื่อให้น้องเลยอ่ะน้องสีขาวอ่ะ น้องชื่ออะไรดีอ่ะ เฮ้ยอยากให้ทุกคนตั้งชื่อให้น้องนะครับมาช่วยกันตั้งชื่อให้น้องขาวมณีตัวนี้นะครับว่าน้องจะชื่ออะไรนะครับผมจะเอาไป เอาไปตั้งชื่อให้นะครับถ้าไม่มีใครตั้งเดี๋ยวผมตั้งเองก็ได้ขอเป็นปอปานะครับปอปา แต่ที่เรามีผมจำชื่อแมวไว้ได้แล้วอันไหน อันนี้อันนี้เป้านะครับตัวข้างในบ้านชื่อ ชื่ออะไรวะ ชื่อปิงปิงนะ หรือเปล่าวะเป้าโอ๊ยลืมแล้วอะเอาจริงผมลืมแล้วเนี่ยแมวแค่สี่ตัวยังจำชื่อไม่ได้เลย โอ้ยน้องน้องสปีดว่ะ เดี๋ยวให้น้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาน้องเฝ้าดูนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเป้าปิงปิงป่องแป่งปุ๊กปิ๊กเออจำได้แล้วแมวแค่สี่ตัวเอง ตัวนี้อาจจะชื่อปีโป้ก็ได้ <laughs> ชื่อปีโป้ปีโป้เออปีโป้ปลาปลาสองตัวด้วยนะครับชอบเลยชื่อปลาปลาสองตัวเนี่ย ไม่เอาประยุทธ์ก็พอนะครับ เฮ้ยใครวะไม่รู้จักแล้วก็ปิดวงจรของเราไปเลยนะครับผมจะใช้ อันนี้แล้วกัน โอเค คือตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรเดียเป็นหลังคาแบบว่า อ่ะปิดไปตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะปิดยังไงดีเนี่ย นี่ครับเราจะทำแบบนี้นะครับนี่ ใช้ทั้งหมดประมาณ กี่ช่องวะ ประมาณสิบเอ็ดช่องนะครับ ต้องทำเพิ่มอีก ทำเพิ่มไปก็ได้ทำเผื่อไว้นะครับ ได้ใช้แน่นอนอันเนี้ย แล้วก็อันนี้เลยเอาไปด้วยดีกว่าเพื่อได้ใช้นะครับ ต้องวางอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ทำอันนี้ครับ ปิดไปเลย นี่ โอเคครับ วงจรของเราก็มีระเบียบแล้วเห็นไหมอ่ะเรียบร้อยครับเนี่ยตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็นี่ไงเราเหลือไว้ใช่ไหมแล้วก็ปิดไปเลย ตัวนี้อ้อยโตบ้างยังยังไม่มีเลยนะครับ นี่ปิดไปครับ เป็นช่องแบบว่า ช่อง ช่องลับนี่ครับ เปิดมาเป็นวงจรแล้วก็ แล้วก็ติดตรงนี้ถอยต้อง นี่ออกก่อนโอเค แล้วก็เปิดกล่องมายังไม่มีของนะครับ ต้องรอ ต้องรอให้อ้อยโตก่อน เดี๋ยวเรารออ้อยโตนะครับ ดูว่าจะทำงานไหม แมวไปยืนข้างๆหน่อยลูก ไปยืนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาหน่อย เป็นพรีเซนเตอร์หน่อย รอเช้าดีกว่าครับ เช้าทีเดียวเลย เราดูผลงานกันนะครับ ผมว่าตอนเช้าน่าจะแบบว่าตัดเรียบร้อยแล้ว นอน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  เฮ้ยลุง ขอนอนหน่อย ไปดูผลงานกันครับ ดูซิว่า ผลงานที่เราทำเอาไว้มันจะใช้งานได้ไหมนี่ครับ อ้อยตอนนี้อ้อยยังไม่โตนะครับ รออ้อยโตก่อน ผมจะยืนรอตรงนี้แหละ นี่ อ่ะกินดูกันครับ ดูดิว่าผลงานเราจะใช้งานได้ดีไหม อุ้ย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 ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้ มายังไงครับเนี่ย ผมก็เสี่ยว creeper เดินมา motherfucker ผมนะครับเนี่ยข้างหลัง เมื่อไหร่อ้อยจะโตครับเนี่ย รอต่อไป รอจนกว่าอ้อยจะโต ตอนนี้อ้อยก็เริ่มโตขึ้นจนจะครบทุกแผงแล้วนะครับ เหลือแค่ชั้นบนสุดที่ยังไม่โตนะครับ ดูกันว่าเขาจะขึ้นเมื่อไหร่ ตอนนี้ใช้เวลานานอยู่นะครับ วิ่งรถไฟฟ้าเรารถไฟของเราวิ่งหลายรอบแล้ว หรือว่าเราใส่ปุ๋ยไม่พอ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นทรายครับ จะได้แบบว่า เข้ากับทรายหน่อย แต่ว่าอ้อยมันโตกับทรายได้ด้วยเหรอ นะมันโตกับดินได้อย่างเดียวปะ เอาแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นเขาโตกันหมดแล้ว มาดูกันครับว่าต้นไหนจะได้เป็นที่หนึ่ง จะโตเร็วที่สุดนะครับ เหลืออีกแค่ต้นเดียว นี่ครับเขาโตแล้วนะครับ ต้นกลาง เรามาดูกันครับว่าต้นไหนจะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรของผมรอที่จะดูดต้นอ้อยอยู่นะครับ ต้นอ้อยรอที่จะ ลงไปอยู่ในกล่องแล้ว รู้สึกว่ายังไม่โตกันเลยสักต้นนะครับ ตอนนี้เขารออะไรกันอยู่ อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะเป็นร้อยปีอ้อยก็ยังไม่โตเลย หนึ่งพัน ปีผ่านไปนะครับแมวผมก็เกิดใหม่แล้วร้อยรอบอ้อยก็ยังไม่โตอีกนะครับหรือว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับทำให้อ้อยไม่โตใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าอ้อยจะโต โอเคครับรู้สึกว่าผลงานของเราจะใช้ได้นะครับตอนนี้อ้อยก็ทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าดูทันนะไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นแรกที่โตเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูย้อนหลังกันทีนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำฟาร์มอ้อยของเรานะครับเป็นฟาร์มอ้อยอัตโนมัติถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำกันได้นะครับก็ฟาร์มทรัพยากรเยอะๆนะครับทำแบบว่าเป็นโรงงานใหญ่ๆไปเลยมันก็จะได้ผลผลิตที่ตามที่เราแบบอยากได้ครับอยากได้เยอะก็ทำเยอะๆนะครับ ลงทุนเอาไว้นะครับเดี๋ยวอนาคตมันก็จะเก็บให้เราเองครับถ้าเราอยู่แถวเนี้ย ทำทำนาทำไร่ปลูกคงปลูกผักหรือว่าสร้างบ้านมันก็เก็บให้ตลอดเวลานะครับแต่แบบเนี้ยก็คือเราต้องวิ่งไปเก็บ วิ่งไปเก็บเองนะครับต่างกันตรงนี้แหละเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอ่อคลิปหน้าเราอาจจะ ผมว่าผมจะไปลงไปดูใต้ดินนะครับ ดูว่าข้างล่างมีอะไรตอนนี้ทรัพยากรเราใช้กับไอ้เครื่องนี้ไปเยอะเลยนะครับเหล็กผมก็เหลือแค่นี้นะครับทองก็เหลือแค่นี้เนาะที่ไปเก็บๆมานะครับ ไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับลากันไปด้วยภาพน้องแมวสีขาวนะครับฝากตั้งตั้งชื่อให้น้องด้วยนะครับน้องอาจจะชื่อ